สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มีข่าวให้ท่านผู้ชมฟังเยอะแยะเลยนะคะ เริ่มที่ข่าวที่ 1 เลยนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกาที่ผ่านมาเวลา 9.30 นาฬิกานะคะ ท่านอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานท่านอภิญญาสุจริตรานันท์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานครั้งที่ 11 เพื่อสรุปผลการดำเนินงานที่ผ่านมาในปี 2563 ผลการดำเนินงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 รายงานผลการชำระเงินกู้ ประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานเรื่องโครงการเงินกู้เพื่อวิถีแห่งคุณภาพชีวิตที่ดีตามศาสตร์พระราชาประจำปีพ.ศ. 2564 การประชุมในครั้งนี้ท่านอุดมลักษณ์สอนสารีรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานผู้ทรงคุณวุฒิด้านเศรษฐศาสตร์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสหกรณ์ผู้แทนสำนักงบประมาณผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานและผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานเข้าร่วมประชุมด้วยค่ะขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะคะกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานนะคะมีมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2538 โดยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการโครงการจัดตั้งกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานเพื่อให้เงินทุนผู้ใช้แรงงานกู้ยืมโดยผ่านสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจเพื่อช่วยให้ผู้ใช้แรงงานปลดเปลื้องหนี้สินที่เกิดจากการกู้ยืมนอกระบบนะคะทั้งนี้ให้สิทธิเฉพาะสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบการและรัฐวิสาหกิจนะคะสามารถกู้ยืมได้ค่ะ อัตราดอกเบี้ยนะคะก็มี2อัตราคืออยู่ในระยะสั้นและระยะยาวนะคะสำหรับระยะสั้นดอกเบี้ย 2.75 นะคะกำหนดส่งชำระคืนไม่เกิน1ปีส่วนระยะยาวดอกเบี้ย 3% นะคะกำหนดส่งชำระคืนไม่เกิน 5% ค่ะ ทั้งนี้ท่านสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองสวัสดิการแรงงานซึ่งจะมีเบอร์โทรขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะเบอร์ 022460383 และ 022486684 ค่ะ มาถึงข่าวที่ 2 กันเลยนะคะยังอยู่ในวันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายนนะคะ เวลา 13.30 น.นะคะซึ่งเป็น ข่าวที่ท่านปลัดกระทรวงแรงงานนะคะท่านสุทธิสุโกศลและอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานท่านอภิญญาสุจริตานันท์ รวมถึงผู้บริหารกระทรวงแรงงานร่วมต้อนรับมิสเตอร์ โดมินิก ทอมสันรองผู้อำนวยการมูลนิธิความยุติธรรมเชิงสิ่งแวดล้อมและผู้จัดการโครงการประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เข้าพบเพื่อหารือเกี่ยวกับความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาแรงงานโดยเฉพาะแรงงานในภาคประมงและอุตสาหกรรมก่อเนื่อง และการให้ความช่วยเหลือแรงงานประมงไทยนอกน่านน้ำค่ะก็เป็นข่าวที่สำคัญนะคะที่มีบุคคลภายนอกได้เข้ามาเยี่ยมเยียนกระทรวงแรงงานนะคะแล้วก็รวมถึงมีการให้ข้อเสนอแนะต่างๆที่เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ ข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวของวันอังคารที่ 24 พฤศจิกายน เวลา 9:30 น.นะคะท่านอุดมลักษณ์สอนสาลีรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกบุคคลและเครือข่ายแรงงานนอกระบบดีเด่นประจำปี พ.ศ. 2564 ครั้งที่ 1/2563 เพื่อพิจารณาคุณสมบัติและหลักเกณฑ์การคัดเลือกบุคคลและเครือข่ายแรงงานนอกระบบดีเด่นประจำปี 2564 โดยมีผู้บริหารกรมร่วมประชุมณห้องประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็เป็นข่าวที่น่าสนใจนะคะซึ่งปกติที่ผ่านมาเราจะมีแรงงานในระบบซึ่งเป็นสตรีดีเด่นนะคะแต่ในปี 2564 นี้เรามีแรงงานนอกระบบที่จะได้รับการคัดเลือกด้วยนะคะก็ติดตามข่าวต่อไปเรื่อยๆนะคะว่าจะมีเงื่อนไขและคุณสมบัติอย่างไรนะคะ ข่าวต่อไปนะคะก็ในเวลาเดียวกันคือ 9:30 น.ท่านโสภาเกียรตินิรชารองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุมคณะทำงานถ่ายทอดตัวชี้วัดและเป้าหมายของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 2/2563 โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานถ่ายทอดตัวชี้วัดและเป้าหมายของกรมทุกสำนักทุกกองนะคะร่วมกันพิจารณาผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดร่วมของสำนักหรือกองหรือเทียบเท่า รวมถึงการตรวจสอบผลการปฏิบัติราชการตามตัวชี้วัดการปฏิบัติราชการประจำปีพ.ศ. 2563 ค่ะ ค่ะข่าวที่ 5 นะคะจะเป็นวันพุธที่ 25 พฤศจิกายน 2563 นะคะในเวลา 9:30 น.ท่านอภิญญาสุจริตานันท์อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานเปิดอบรมโครงการเสริมสร้างวินัยการทำงานในสถานประกอบกิจการพร้อมกับให้การบรรยายพิเศษแก่ผู้ใช้แรงงานในสถานประกอบกิจการภายใต้คู่สัญญาของโรงไฟฟ้าแม่เมาะและเหมืองแม่เมาะจำนวน 50 ท่านนะคะทั้งนี้การให้ความรู้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎระเบียบวินัยและความรับผิดชอบในการทำงานซึ่งจะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาแรงงานสัมพันธ์ที่ดีนะคะณ โรงไฟฟ้าแม่เมาะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะหลังจากนั้นเวลา 11 นาฬิกานะคะท่านอธิบดีพร้อมคณะเข้าเยี่ยมชมและรับฟังการบรรยายกระบวนการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากหินลิกไนท์ของโรงไฟฟ้าแม่เมาะ โรงงาน MLT 1 ตำบลแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางพร้อมกับกำชับถึงการดูแลพนักงานให้ร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ข่าวต่อไปเลยนะคะก็ยังอยู่ในวันเดียวกันนะคะเวลา 13.30 น.นะคะท่านอุดมลักษณ์สอนสารีรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนการป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อ 5 ปีระหว่างปี 2560 ถึง 2564 ครั้งที่ 1/2563 เพื่อพิจารณาการขับเคลื่อนนโยบายเร่งรัดการป้องกันและควบคุมโรคความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวานและมาตรการป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่อระดับองค์กร รวมถึงพิจารณาแผนปฏิรูปประเทศด้านสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องกับโรคไม่ติดต่อ ณ ห้องประชุมชัยนาทนเรนทรชั้น 2 อาคารสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ข่าวต่อไปนะคะจะเป็นข่าวของวันพฤหัสบดีที่ 26 พฤศจิกายน ในเวลา 9 นาฬิกา ท่านอธิบดี กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ท่านอภิญญาสุจริตานันท์เป็นประธานการประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 10/2563 เพื่อรับทราบสรุปผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณของปีงบประมาณ 2563 และสรุปผลการดำเนินงานด้านต่างๆของกรมในรอบเดือนที่ผ่านมา โดยมีผู้บริหารกรมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูลชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ มาถึงข่าวสุดท้ายนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ตอนนี้ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ก็จะมีการประกวดสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปี 2564 นะคะ ซึ่งก็จะมีความเข้มข้นขึ้นทุกๆปีนะคะ อย่าลืมนะคะ สถานประกอบกิจการที่สนใจนะคะ สมัครได้ที่สำนักแรงงานสัมพันธ์กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เบอร์โทรจะขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะ เบอร์ 022462118 026434471 และ 081 837 5916 นะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2563 ถึง 15 มกราคม 2564 อย่าลืมนะคะ เชิญชวนสถานประกอบกิจการนะคะ ที่มีความพร้อมในเรื่องของแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน เชิญชวนให้มาสมัครกันเยอะๆเลยค่ะ ข่าวสรุปข่าวประจำสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจหลายๆเรื่องนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับกสร Channel ด้วยนะคะ ค่ะ ก็จะมีข่าวต่างๆมากมายที่เราจะพบกันนะคะกสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน